สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาพบกับ NoiPropertyPro อีก 1 EP นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินสวยๆ พร้อมบ้านตากอากาศอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับอยู่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 3 ไร่นะครับ ลูกค้าตั้งใจที่จะขาย ในราคาทั้งหมด 3 ไร่เนี่ย 3,800,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าท่านอยากจะแบ่งซื้อส่วนที่ มีบ้านพักตากอากาศ 1 หลังนะครับ เราจะขายให้ 1 ไร่เนี่ยในราคา 1,950,000 บาทนะครับ บ้านพักตากอากาศของเราเนี่ย จะมีห้องครัวนะครับ แล้วก็มีโรงจอดรถ มีปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ มี ไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับ แต่แล้วก็มีน้ำประปาของหมู่บ้านนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พื้นที่ในส่วนของ 1 ไร่ที่แบ่งขายก็คือ 1,950,000 บาทเนี่ย ด้านหน้าจะมีรั้วที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วกับด้านข้างนะครับ ด้านหน้ามีความยาวทั้งหมด 20 เมตร ลึกเข้าไปทั้งหมด 80 เมตรนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะซื้อทั้ง 3 ไร่เลย ก็ราคา ตามที่ได้แจ้งไปแต่แรกแล้วโฉนดยังไม่ได้แบ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาอยากจะ ซื้อในลักษณะใดเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ จัดการให้ตามความประสงค์ของท่านนะครับ พื้นที่อยู่ตำบลกัดหลวงนะครับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังด้านซ้าย ที่เป็น ภูเขานะครับ ทางทิศตะวันตกจะมีเทือกเขาทิวเขาสวยงามนะครับ กลางคืนอากาศจะเย็นสบายนะครับ เวลาหน้าร้อนอากาศจะร้อนบ้างในช่วงกลางวัน แต่ตกเย็นแล้วก็จะเย็นสบาย เพราะว่ามีความชื้นจากแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ ซึ่งขับรถไปที่แม่น้ำเพชรบุรีจากบ้านเนี่ยไปประมาณ 8 นาทีเท่านั้นเอง ส่วนโครงการช่างหัวมันเนี่ยออกจากบ้านไปก็จะอยู่ประมาณ 15 นาทีก็ถึงนะครับสำหรับเขื่อนแก่งกระจานนี่ท่านขับรถออกจากบ้านไปก็จะอยู่ประมาณสัก 30 นาทีนะครับ ท่านจะเข้า ตัวอำเภอท่ายางหรือจะไปชะอำหรือจะไปหัวหินก็ง่ายนะครับ เส้นทางสะดวกสบายถนนตัดใหม่นะครับ สบายนะครับ ห่างจากเขื่อน เพชรบุรีประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ตลาด ในตรงใกล้ๆกับเขื่อนเพชรบุรีนี่ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นตู้ ATM นะครับ แล้วก็มี เซเว่นนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง มีร้านอาหาร มีร้านหมูกระทะนะครับ ทางเราเนี่ยได้ดูแลพื้นที่ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทั้งบ้านที่อยู่อาศัยเรือนที่พักตากอากาศ ทุกอย่างจัดทำความสะอาดเรียบร้อยเลยสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้แจ้งไว้นะครับ รวมทั้ง ID Line ที่ขึ้นไว้ให้ท่านได้รับชมตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝาก บ้านสวยๆที่ดินสวยๆทำเลดีๆนะครับ ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ